ตอนนี้น้าโออยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนเนาะ ตรงนี้จะมี ลิงนะครับ ลิง เขาเรียกลิงแสมเนาะอยู่เยอะนะครับอยู่ตรงนี้เนาะ ที่บริเวณถนนเลียบทางด่วนนี้นะครับ มันก็จะออกมาเดินอยู่บนถนนนะครับแบบนี้นะ ก็จะเหลือป่าให้มันอยู่ นิดหน่อยเองนะครับตรงนี้นะ ป่าที่มันจะอยู่ได้นะก็มีอยู่ไม่ไม่เยอะนะครับอยู่นิดหน่อยเอง บริเวณริมๆนี้นะ โอ้ตอนนี้มี กระเตงลูกไปอย่างนี้เลยนะ มันเห็นคนมาจอดก็นึกว่าเขาจะเอาอาหารมาให้มันนะ เนี่ยคนเขามา อยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยป่าเหลือไม่เยอะนะครับเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับอยู่บริเวณนี้ มีป่าให้มันอยู่แค่นิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆเนาะ ป่าตอนนี้ก็เหลืออยู่น้อยนะครับเพื่อนๆ ที่จะ เหลือไว้ให้ลิงอยู่นะบริเวณนี้เนาะ เนี่ยเป็นต้นไม้ต้นไม้โกงกางนะที่มี เหลือพอที่มันจะวิ่งเล่นอยู่ข้างบนนี้ได้นะครับเห็นไหม ในอนาคตนี่ไม่รู้ว่าจะยังคง เหลือป่าตรงนี้ไว้ให้มันหรือเปล่านะครับเพราะคนก็สร้าง สิ่งปลูกสร้างขึ้นมา เยอะแล้วครับลุกพื้นที่ป่าของมันเนาะที่มันอยู่บริเวณนี้นะ คนก็มาสร้างมาอะไร เต็มไปหมดแล้วนะตอนนี้ ตรงนี้เขาก็จะทำถนนเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะ เนี่ยมันก็ยังวิ่งเล่นอยู่ข้างบนโน้น นี่นะครับ ก็จะมานั่งอยู่อย่างนี้นะหลบร่มไม้เนาะนั่งอยู่อย่างนี้นะ นี่นะครับ พื้นที่ ป่าต้นไม้ก็มีอยู่ ไม่เยอะแล้วนะครับมันก็จะวิ่งเล่นอยู่เงี้ยมันก็แพร่พันธุ์ออกลูกออกหลานเนาะ ตรงนี้มันจะมี แหล่งน้ำด้วยนะครับแล้วก็จะมีป่าเนาะมันจะติดกับคลองนะครับ ก็ยังพอมีพื้นที่ให้มันอยู่อยู่แต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะมี แบบนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับพื้นที่ให้ลิงแสมตรงนี้แล้ว นี่นะเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำเป็นแหล่งริมคลองนะครับที่ให้มันอยู่เนาะ เป็นสะพานเนาะทำสะพานทางเดิน น่าจะเป็น แหล่งธรรมชาติอีกที่หนึ่งนะที่ยังคงมีอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะ ฝั่งด้านโน้นก็จะสร้างเป็นกำแพง เป็นที่ของชาวบ้านเขาแล้วพื้นที่ของมันจริงๆก็มีอยู่แค่เวิ้งตรงนี้แล้วนะครับมีต้นไม้เหลือไม่เยอะแล้วนะ ผมว่าอนาคต ลิงพวกนี้เนี่ยจะได้อพยพไปอยู่ที่อื่น หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ตรงนี้ก็มีพื้นที่ป่าให้มันนิดเดียวนะตรงนี้ก็จะเป็น ป่ากล้วยดงกล้วยเนาะที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้นะ ฝั่งด้านโน้นน่าจะเป็นพื้นที่ของชาวบ้านแล้วเนาะ บริเวณด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีการ ปลูกพวกกล้วยพวกอะไรไว้เนาะฝั่งด้านโน้นนะปลูกกล้วยปลูก ตรงนี้มันจะเป็นอนุเขาจะสร้างอนุสาวรีย์ คุณกะลานะเห็น เอ่อ ที่ตั้งไว้ตรงนั้นนะครับเป็นอนุสาวรีย์ ของลิงแสมเนี่ยครับแต่ไม่รู้ว่า ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงนะแต่ว่าพื้นที่ ของมันที่มีอยู่ก็มีต้นไม้มีอะไรอยู่ไม่เยอะแล้วครับอยู่ตรงนี้นะ มีไม่เยอะแล้วเนาะ นี่นะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะ แต่ความเป็นธรรมชาติก็ยังพอมีอยู่เนาะ แต่ว่า อนาคตนี่อาจจะไม่เหลือแล้วเนาะเพราะเขาก็กำลังขยายถนนอยู่นะถนนเลียบทางด่วนนะครับตรงนี้ ถนนเลียบทางด่วน เนี่ยที่ให้มันเล่นที่พอจะหลบแดดหลบอะไรได้ก็จะมีอยู่ แค่ตรงนี้นะครับเห็นไหม มันจะกระโดดใส่ไหมเนี่ย <laughs> ลิงเจอลิง เนี่ยนะครับป่าตรงนี้นะก็เหลืออยู่แค่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นอนุ อ่าอนุสาวรีย์ นี่นะครับ อนุสาวรีย์คุณกะลา เป็นแก้มลิง แก้มลิงคนเขาหัวเราะว่าทำไมแก้มลิงก็อธิบายมาแล้วคนก็ไม่เข้าใจ แล้วว่าแก้มลิงคืออะไรคนหัวเราะเพราะค่อนข้างจะตลกที่เอาลิงมาเลี้ยงที่นี่ ก็เพราะเนื่องจากแก้มลิงคนจะได้รู้ได้เห็นสมัยนี้คนไม่รู้ว่า ลิงมีแก้ม นะลิงมีแก้มนะเอามาโชว์ว่ามันมีแก้มลิงลิงตัวหนึ่งที่มีอยู่มือพิการยังไม่ถึงด้วน แต่ก็ใช้ไม่ได้เรียกมันว่าไอ้กะลา หรือคุณกะลาเพราะอยู่ในวัง นั่นเป็นลิงจากบางขุนเทียนนะครับไม่รู้ทำกรรมอะไรมันก็ติดอยู่อย่างนั้นสลัดไม่ออก เพราะกำมือไว้จนกระทั่งมือเริ่มจะเน่า กว่าหมอจะจับตัวได้ก็หลายวันผ่ากะลาออก แต่มือพิการแล้วตั้งใจจะปล่อยไปเมื่อรักษาหายแล้วแต่มันก็พิการแล้วถ้าปล่อย เข้าฝูงลิงที่บางขุนเทียนมันก็จะอยู่ไม่ได้ จะถูกพรรคพวกตีก็คงตายแน่ จึงเอามาเลี้ยงที่นี่ และเรียกมันว่าคุณกะลาอ๋อนี่คือประวัตินะครับ ก็คือเป็นอนุสาวรีย์เนาะคุณกะลานะ ก็มีพื้นที่ไม่เยอะแล้วนะครับเขาก็อนุรักษ์ไว้ตรงนี้เนาะ แต่มันก็ ขยายพันธุ์เนาะออกลูกออกหลานมาเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆนะ ขยายพันธุ์ออกลูกออกหลานมาเยอะอยู่ โอเค คลิปนี้ก็ ให้เพื่อนๆมาดูเนาะแหล่งที่เป็นธรรมชาติ ในกรุงเทพมหานครนะครับที่ยังพอหลงเหลืออยู่นะครับ เป็นอนุสาวรีย์คุณกะลานะครับตรงนี้นะแล้วก็จะมีลิงแสมลิงบางขุนเทียนนี่แหละ บางขุนเทียนชายทะเลกรุงเทพเนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ทำถนน ขยายถนนเลียบทางด่วนนะมีทางด่วนมามี สมัยก่อนนี้ก็เป็นป่าเยอะอยู่ครับตรงนี้ทีนี้ก็คนก็เข้ามาอยู่เยอะก็พื้นที่ของ ลิงแสมลิงอะไรก็เริ่มจะไม่มีแล้วเนี่ยนะครับก็มี อยู่นิดเดียวนะแต่ว่าฝูงลิงก็เริ่ม เอ่อขยายพันธุ์มาเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะก็มีอยู่เยอะเนาะ อนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าจะยังคงเหลืออยู่แบบนี้ให้คนได้ดู หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วเนาะ น้าโอก็พาให้มาดู ยังมีแบบนี้ในกรุงเทพอยู่นะครับเพื่อนๆอนาคตจะไม่ได้เห็นแล้วเนาะโอเคน้าโอจะปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ให้กำลังใจ กด subscribe ให้กำลังใจน้าโอด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เยอะ ไงเพื่อน